คลิปต่อจากนี้ไปจะเป็นเกม VR ซึ่งอาจจะทำให้ท่านวิงเวียนศีรษะได้ยังไงก็แนะนำให้ดูเป็นจอเล็กแล้วก็ค่อยๆดูกันไปนะครับผม
เอาละครับคุณผู้ชมวันนี้อยู่เกมแนวเน้นปลูกผัก VR นะครับผมโอ้โหเรียกว่าอุ้ยสุดยอดได้อยู่นะภาพสวยดีน่ารักเดี๋ยวนะต้องกดกดวาร์ปโอเคอันนี้ผมจะเล่นกันสดๆแบบกูก็ไม่รู้กันว่ากูซื้อมาเนี่ยกูยังไม่รู้เรื่องเลยนะนี่คือ ให้หยิบได้เหรอเฮ้ยโอ้โห สุดยอดเลยว่ะเฮ้ยเจ้าตัวน้อย ว่าไง โอเค นี่จะเป็น tutorial นะคุณผู้ชมโอเคอย่างแรกกูเดินก่อนเดิน เดินอีก นี่คือให้ขุด ลูกขุดต้องขุดอะไร ยังเฮ้ยอึ๊บโอเค แดกได้ไหมไม่ได้อ๋อนี่น้ำโอเควางก่อนล่วง นะเขาบอกให้ลองปลูกผักดูนะคุณผู้ชมครับ ให้กดค้อนเงี้ยเฮ้ย เฮ้ย what โอ้โหแม่งเลยกูตื่นเต้นเกินไปไหมเนี่ย ขุดปลูกผักในโลก VR ไม่ใช่โบราณน้ำมาอยู่เฉย โอเค ทำไงเงี้ยเหรอ เฮ้ยโอ้โหอุ้ยมันแดงเข้าไปดีเลยว่ะ นะคุณผู้ชมครับ ชิวๆเกมนี้ชิวๆชิวๆมันดูดของมันเองนะวะ ปึ๊บยังไงปึ๊บเฮ้ยเก็บได้ด้วย วางนี้ปลูกนี้ ปึ๊บเอาลงสิหมดแล้วเหรอ6 อัน ปึ๊บ สวยเรียบร้อยจานที่ควรจะเขียวขจี เขียวขจีแน่นอน โรน้ำมึงกว้างมากเลยสุดยอด เดี๋ยวนะ ญาติรถนี้ได้รถนี้ได้รถแบบใกล้ๆให้มันแบบชุ่มชื้นชุ่มชื้นกูบอกเลยเมล็ดนี้มันต้องโตสุดในแปลงผักนี้แน่นอนโอเคต้องการผัก3 อันใส่นี่เหรอโอเคได้ โอเคแล้วกูต้องทำไงมันจะขึ้นตอนไหน ไงดีวะเก็บได้เหรอไม่ได้ คือไงมันจะขึ้นตอนไหนโรยน้ำไม่ชุ่มอ่ะโรยน้ำไม่ชุ่มอ่ะ โรยไปโรยกูด้วยอ่ะโรยกูด้วยได้ไหมโรยกูตรงไม่ได้เกมบอกอย่าหา advance โอเคอ่ะโรยตัวเองได้ไหมโรยตัวเอง โรยตัวเองโรยได้ไหมกูโตขึ้น โอเค มา เฮ้ย โอ้โหมึงผักยี่ห้ออะไรวะเนี่ยมึงโตกันมายังวะ โอ้โหแม่งขึ้นเลยวะแล้วเก็บไงเก็บได้ไหม เก็บไม่ได้ด้วยที่กูต้องถือไปที่อ่านหรือวะเนี่ย อ่ะใส่ไปค่อยๆไปค่อยๆไปคุณผู้ชมปลูกผัก simulator ในโลกแห่ง VR แซ่บเป็นไง มึงอย่าลืมจ่ายตังค่าผักกูด้วยเลยเวน เฮ้ยคืออะไรอะ ใส่ไหมเนี่ยเหรอ คืออะไรกดโฮเป็น inventory ผมเนี่ยเหรอ เฮ้ย โอ้โหเก๋ไก่สุดยอด ขอบคุณมากเด็กน้อย ต่อมานะเราต้องไปไหนวะแล้วที่นี่คือที่ไหนกูต้องทำอะไร เฮ้ยมันมีมือขงมือขาด้วยวะ ยืนเล่นอย่างงี้ก็สบายนะ โอเค ทำไมข้างบน แล้วทำไงอ่ะ เอ้า กูจะไปยังไง คือ อ๋อนั่นไงนั่นไงนั่น มันมีให้กูไปวางกูก็ไม่วางพีเลนอยู่นั่นน่ะ อ่ะอุ้ยเหี้ยติด <laughs> ติดกำแพงบ้านตัวเอง โอ้สุดยอด ขอไอ้ไฟนี้โชติช่วงเจตวันโอ้ยเหี้ยอะไร เฮ้ยโอ้ยมันมียงยิงบีม โอ้ย มีกรอบขึ้นมา เฮ้ย มีคนไฟลุกเลยเฮ้ยอะไร เฮ้ย มันคืออะไรปล่อยแสงเหรอแล้วไงจับอุ้ยมีเก็บร้อนเอาไม่ร้อน เฮ้ยคุณผู้ชมครับ มีไฟขึ้นว่ะคุณผู้ชมแต่กูจะไปยังไงสรุป นั่นไงมันมีทางไปแล้ว ต้องหาอ๋อต้องหาของหาของหาของจัดไปจัดไป นี่ไง ฮึบใส่มือได้ไหมมันใส่มือไม่ได้คุณผู้ชมต้องมานั่งหยิบทีละอันหรือไงวะ โอเคเดี๋ยวนะหาไม้กับหินไม้กับหินนะไม้กับหินได้ไม้นั่นไงไม้เฮ้ยไอ้จ้า ฮึบ ฮึบปีนขึ้นปีนขึ้นได้ไหมปีนขึ้น ฮึบเอาไม้ไป เฮ้ย เอามาหาหินเนาะหินอ่ะเนี่ยฝั่งนู้นฝั่งนู้น ฮึบโอเคเอามา เห็นผมเห็นว่ามันมีดอกไม้อยู่นั่นไง ที่กูเพิ่งเคลี้ยงเล่นเมื่อกี้เอามาโอเคซื้อสองมือ สุดยอดเหมือนเรามี inventory นะแต่มันยัดไม่ได้อะมันยัดไม่ได้อะ มีทำไมวะยิบหาย นี่ก็ยัดไม่ได้เดี๋ยวนะปล่อยได้ไหมเอ้ายัดได้นี่หว่าไอ้ห่า เอ้ามานี่ยัดเข้าไปโอเค นานทีเล่นอย่างงี้ก็ดีนะ <laughs> ชิลดีชิลโอเคค่อยๆขึ้นนะค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้น โอเคหยิบมาหินเอาไป ดอกไม้เอาไป ไม่เข้าไปง่ายๆวะไม่ทำให้มันเข้าไปง่ายๆดีมากเจ้าหัวถ้วย เฮ้ยมาแล้วว่ะไปทางไปต่อ เฮ้ยคุณผู้ชมครับผม ของใหม่ว่ะเก็บ ไม่ <laughs> เคยเห็นหมดกูเก็บก่อน กูเก็บก่อนถ้างั้นเราฟาร์มของก่อนได้ไหมเผื่อแบบต้องใช้ inventory หรือเปล่าเก็บหมดเก็บหมดเก็บสิเก็บที่ผ่านที่เก็บสุดยอด อ่ะไปกันต่อฮึบ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ เฮ้ย เฮ้ยเราจะหัวถ้วย นี่คืออะไรอะ ต้องเอาของสองอย่างเหรอ ลูกกูจะปลูกจากไหนอะชิบหาย ฮึบ มาไม่รู้อะไรกูเก็บก่อนเก็บกูเน้นเก็บ ว่าไงเจ้าวัว วัวหรือเปล่าวะ ร้องเลย โอ้สุดยอด เกาคางหน่อยเกาคาง ผมว่ามันจะเป็นการเอาของมาฟาร์มแล้วก็เปิดแผนที่ต่อไปอย่างแน่นอน ผมสัมผัสได้โอเค แม่งเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยมีโอ้โหมันมีโอ้โหมีหีบด้วยคุณผู้ชม กดเปิดไง แป๊บนึงกูหามุมก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนายมึงเปิดให้กูก่อนนี่มึงเปิด เฮ้ย เอาเดี๋ยว อย่าบอกนะ <laughs> เงินกูก็ต้องเก็บได้จำกัดงั้นกูเดินไปเก็บของกันเจ้าวัวนวดนวดนวดแก้มนวดแก้มนวดแก้ม ดีมากแกแดกกูแล้วกันนะเพื่อนเฮ้ยมันมีหัวใจด้วยคุณผู้ชม นะถ้าเกิดมีหัวใจขออนุญาตกูถอยหลังก่อนถอยหลังก่อนอ่ะ เพราะว่ามึงต้องแดกอะไรได้อย่างแน่นอนใช่ไหมมึงแดกนี่ได้ไหม เดี๋ยวนะอันนี้ใช่ไหม เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่กูไม่เอาไม้กูเอา เนี่ยเอานี่ไหมกินได้ปะกินได้ปะจิกกี้จิกกี้เราจิกกี้แจกไหมจิกกี้ อีเวนแล้ว อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะขี้หรือเปล่า <laughs> ไม่อยากกินขี้แล้วเนี่ยมึงก็เหมือนขี้นะ เรื่องมากอย่างอีเวนแม่งเลยกูปล่อยปลาเลยเวนทุ่งโทษหน่อย อุ้ยมีความน่ารักว่ะเดี๋ยวกูถอยกันนี่เฮียกูติดกำแพง มุงมิงซะเหลือเกินเฮ้ยต้องการนี่เหรอมีวะ มึงไม่มีอ่ะ <laughs> รอไปก่อนไม่มีแล้วก็ใส่เมล็ดอย่างนี้เหรอ จับกันโยก อ้าวไม่ใช่ อ๋อ เอาเป็นเมล็ดได้ โอ้สุดยอดคุณผู้ชมเดี๋ยวนะ ถ้างั้นกูนี่ก่อนกูใส่เข้าไป เอ้ยต้องเอาเมล็ดนี้ไปปลูกก่อนตอนนี้เมล็ดผมไม่เหลือแล้ว ถ้างั้นเหรอโอ้โหแม่งแล้ว กูต้องเดินกลับไปเอาตรงนู้นอีกโอ้โหชีวิตกูชีวิตแม่งชีวิตบัดซบมาก อ่ะมาก่อนนะ อย่างแรกคืออะไรนี่กูคราฟได้ไหมหรือกูต้องทำอะไรบ้างไหม ของมันเยอะจังวะ โอ้แล้วกูอ๋อโอเคดีมากหยิบตรงนี้ก็ได้ เอาหินไม่เอา เฮ้ย อย่างแรกคุณผู้ชมครับเราต้องเริ่มจากการทำที่นี่เป็นสวนสนของเราก่อน โอเคอย่างแรกหยิบมา เฮ้ย ตรงนี้เฮ้ย เฮ้ย กูจะปลูกทุกอย่างเป็นเขียวขจี เรียบร้อยอ่ะเอาคืนไป ตรงแรกเอานี่มา โอเคหยอดเม็ด แมงลักลงไป หยอดดิ ให้มันห่างๆเลย ฮึบฮึบ ราดน้ำโอ้โหชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำผมพูดเลยชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ เรียบร้อย อย่างแรกกูจำได้ว่ากูมีที่ปลูกไหมไม่มีหรอ เอ้ย ดอกไม้ คืออะไรวะ คือนี่คือบอกของชั้นสำหรับคราฟถูกไหม อ๋อของนี้ไม่คราฟเหรอ คือบอกว่าชั้นนี้คราฟด้วยขี้พุ่งหญ้าสีฟ้าและสตรอเบอรี่ สุดยอดเลยเอาขี้มาปลูก <laughs> น่าจะขี้แล้วมั้ง โอเค มึงอย่าเพิ่งรีบมึงอย่าเพิ่งรีบกูยังไม่ได้ทันจะปลูกเสร็จเลยไอ้ที่มึงจะแดกเนี่ย คืออะไรอ่ะต้องการไม้ด้วยเหรอ เก็บได้ไหมเก็บ <laughs> เก็บอะไรเขาเยอะได้ไหม เก็บได้เหรอ เก็บได้จริงดิ <laughs> กูทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย เอาไกลๆกันหน่อยได้ไม่ได้ไง คืออะไรอ่ะต้องการไม้เหรอไม้ทำเหี้ยอะไร นี่เหรอเดี๋ยวนะ มีปะ เฮ้ย ได้ไหม แต่งหมูเขาจำไม่ได้เหรอ อะไรของพวกมึงวะอ่ะปลูกอ่ะปลูก อะไรของมึงวะอะไรของมึงวะนั่นเกษตรกรหัวร้อนเกษตรกรหัวร้อน โอเคนี่คือเอ้ยนี่ไงอ๋อนี่ไงใช้ไม้ได้ใช้ไม้ได้โยนเข้าไป เอานี่ออกมาเกะกะ สับพันโยก อ่ะไม่ได้เหรอสับพันโยกดิ อ๋อเข้าใจแล้วเรื่องเข้าใจ เรื่องเข้าใจกดฟิสิกส์เกมนี้แหละ อย่างแรกกลับไปเอาไม้ก่อน เอามาโอเค คือการปลูกมันต้องมีไม้ค้ำนะเอาไป สับพันโยก สวย เก็บไป ทำไมนายเราเป็นขี้แป๊บนึงนะกูยังปลูกต้นขี้ให้มึงใหญ่อยู่นึง นี่อย่างแรก โยนกัน ให้มันห่างดูแบบ ดูมีความสวยงามสักนึงนะ มีห่างรวมกันเป็นปาร์ตี้เลย ไปตรงนู้นสิอีชิบหายตรงนู้น ยังไงอะ แล้วนี่คือ จะปลูกยังไง <laughs> ยังไงวะ เนะญาติกูขอหามุมกล้องก่อน นี่เหรอ เฮ้ยฝังแล้ววะแล้วถ้าเกิดปลูกมากกว่านั้นได้ไหม เฮ้ยได้ปะ เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาแปะที่เดิมแปะที่ ปลูกเยอะได้ไหมทีเดียวรวมกันเราอยู่แยกหมู่เราตายเดียว ได้ว่ะคุณผู้ชม พลังจิตโยดาเอานี่ ฮึบ แปะไว้แปะไว้ แปะไว้ นี่เป็นไงการทำเกษตรกรแบบมักง่ายมันนี่สิอีชิบหายเม็ดเดียวมานี่ โอ้โหมึงแค่เดียวมึงปลูกลูกนี่เหรอ ดีว่ะนี่เปิดหน้าที่เอามา อีนี่ก็ขยันรั่วจัง โหปลูกทีเดียวมึงเอ้ย ชิบหายร่ำรวยเงินทองกูต้องเป็นมหาเศรษฐีอย่างแน่นอน ดูไว้คุณผู้ชมกูจะเป็นมหาเศรษฐี สุฟาดหน้าแม่ง <laughs> มันกูเกี้ยวกาดอย่างวะแม่ง โอเคเฮ้ยโอ้โหมันโตแล้ววะ โตยังวะเฮ้ยอีกนิดนึงอีกนิดนึงโอเคอย่างแรกอันนี้มา ถ้างั้นต้องโตไหมมีสายไปเยอะใส่เยอะใส่ปลูกทีเดียวเปลือง ปลูกทีเดียวเปลืองปลูกไปปลูกไป เกษตรกรมักง่ายเกษตรกรเวอร์ชันมักง่าย เขียงแรกไป ทิ้งไปเอานี่มา แต่ว่าเราปลูกตรงนี้ทีเดียวเลยก็ได้มั้งเนี่ย <laughs> กูต้องไปที่อื่นเลยเฮีย เอาลงมาอย่างนั้นแหละ อย่างนั้น เอาลงสิลง โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเคเฮ้ย อย่างนั้นแหละสวย กูจะพุ่งไปขายแดก หมดยังวะอีกอันหนึ่ง อุดลงดิ สวย เพี้ยงมา <laughs> เพี้ยงมา โอเคมาเติมน้ำเท่าไหร่ จุ่มเข้าไป โอ้โหแม่งชีวิตเกษตรกรช่าง อู้ฟู่หรูหรา โอ้โหแม่งรถทีเดียวปลูกได้ทั้งเกษตรกรไอ้นี่ปลูกได้ทั้งไร่เกษตรกรเลยวะ สวยขึ้นแล้วคุณผู้ชม เจ็บไปแม่งโอ้โหแม่งนี่มันเกษตรกรพลังจิตชัดเฮ้ยอาจอข้าจะสะกดจิตเจ้า ให้เจ้ามาอยู่ในมือของข้า จงมาเดี๋ยวนี้โอ้โหสุดยอด ไอ้เฮียกูนี่จะบ้าตาย ตึงเล่น VR มากูเริ่มโรคจิตขึ้นเรื่อยๆเลย ข้าขอสั่งให้เจ้ามาอยู่ในมือของข้า สุดยอด บอกเลยโยดาต้องเขินกู โอเค โอ้ยร้อน ถ้างั้นเราต้องเก็บก่อน เก็บหนึ่งเมล็ดก่อนเพื่อสำหรับการปลูกเพิ่ม เอามา โยนเข้าไป ซื้อคันโยก สวย ขอบคุณครับ วางไว้ หมายความว่าอย่างอื่นมันต้องปลูกได้เลยใช่ไหม โยนเข้าไป อย่างนี้ปลูกได้ไหม ปึ๊บ โอ้ยปลูกได้ว่ะ โอ้โหแม่งสุดยอด ยอดมาก เก็บเมล็ดก่อน เก็บเมล็ดก่อน สตรอเบอรี่ โยนเข้าไป เฮ้ย โอ้โห สุดยอดแม่ง เครื่องนี้หาที่ไหนวะเนี่ย กูจะไปซื้อเล่นบ้าง